ทำไม เป็นจดหมายจากหนุ่มมอหลิง จดหมายจากเทศบาล Vad är den här för någonting?
Det är min.
Min! Konstigt.
Okej.
Kanske känns förhöj. Sislekrad.
Här är det bästa.
งงมาก
Hur funkar det med
ฉันไปทำอะไร อ๋ออ๋อ เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เซ็นสองใบ ใบหนึ่งเก็บไว้ แล้วก็ใบหนึ่งส่งไปให้เจ้านาย
Man var tvungen att kan inte använda.
Shein มาแล้วนะคะ เอ้า เออ ลืมปิดไฟ ของก็มาวันเกิดพอดีนะ วันที่หนึ่งกันยา อันนี้ก็ใส่ชุดที่มานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้าน เห็นไหม ฉันมีดอกไม้ สั่งอันนี้มา จะลองประมาณยี่สิบห้าโครนนู่นเนาะ ไม่เกินสามสิบโครน อันนี้อีหยังวะ ฉันสั่งอะไรมา อ๋อ ตะเกียบ เอาไว้ ว่าจะลองให้พีทกินตะเกียบ แบบเอาไปเสียบตะเกียบแล้วมันก็จะเงียบเงียบเงียบคล้ายคล้ายครีม อันนี้น่าจะสิบ สิบโครนนู่นมั้ง แล้วก็ซื้ออันนี้มาสีชมพูอีกละ คล้ายๆเข็มกลัดเนาะ ไว้ เออ ผ้าห่ม ผ้าห่มที่เนี่ยมันจะมีปลอกผ้าห่มปลอกหมอน คล้ายๆปลอกหมอน ก็คือมีผ้าห่มแล้วก็ปลอกผ้าห่ม แล้วก็จะติดตรงหัวกระท้าย อืม เคยสั่งมาแล้วชุดหนึ่ง
Nej.
อันนี้คือขอบคุณค่ะ ประมาณสามสิบ
Nu ser du skruvar baksida igen.
เหรอ Kan du lägga
Va?
i micken?
Vad är det här för någon?
Hitta bilen. Du också ska få en.
Nej.
แล้วก็สั่งอันนี้มา ที่การหน้าจอ เดี๋ยวลองเปิดดูสิ กระจกติดหน้าจอของ Samsung Z Z Flip ห้า นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง คล้ายๆที่เราติดข่าวที่แล้วหรือเปล่า เป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็ประมาณ หกสิบ Swedish krona มีกี่อันเนี่ย โอ้ยมีหลายอันอยู่ มีอุปกรณ์ปกตินะ ที่แบบสติกเกอร์ แล้วก็ที่เช็ด อะไรอย่างนี้มา อันนี้ โอ้ดีนะเนี่ย ได้ตั้งเท่าไหร่ หลายอัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แล้วก็เราสั่งเคสมานะ เราอะเคสที่ใช้อยู่ก็เป็นสีดำแล้วแต่เราก็สั่งสีดำมาอีก แล้วก็สั่งสีขาว คล้ายๆเคสของ Flip สี่ เรา เรามี Flip สี่ใช่ปะ เรามี Flip สี่ แล้วเราก็เลย เรามีฟิปสีสีขาว แบบนี้เลย แล้วเราก็เลยสั่งมาสีดำอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแบบอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ มัน อย่างเงี้ยหมุนได้ต้องหมุนถึงจะเปิดถ้าสมมติ ถ้าสมมติจริงๆแบบเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วเจอโจรมันก็ไม่ต้องดึงแป๊กใช่ไหมมันต้องหมุนก่อนอะไรเงี้ยแล้วกว่าเราก็รู้ตัว ก็สั่งทั้งสีดำแล้วก็สีขาวมานะ อันนี้เหมือนจะประมาณเจ็ดสิบ Swedish kronor เนาะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เนี่ย อันนี้เหมือนของอันเก่าเราเดะๆเลย แค่ข้างหน้ามันเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมสวยก็จะมีสายนะ เป็นสายห้อยเหมือนคล้ายๆกระเป๋าตังค์ในตัว เราจะชอบใช้แบบนี้ แล้วเราก็สั่ง มีส่วนลดด้วย แล้วก็ใช้ point ด้วย เหลือตัวละ ไม่เกิน ประมาณแปดสิบ Swedish krona โอ้ ไซส์ S นะ สีครีม ก็สีครีมใช่ไหม สีครีมสวยดี แต่ไม่ได้หนาขนาดนั้นอะ มันไม่ได้หนานะแบบ มันไม่ได้หนาขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็มีกระเป๋านะชอบ แต่มันไม่มีซิปมีกระเป๋าแล้วก็มีหมวก สีครีมนะ แล้วข้างในก็เป็นแบบคล้ายๆเหมือนผ้าสำลี แล้วก็ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ก็ทั้งซื้อราคาถูกด้วยไม่พอแล้วก็ใช้ โค้ดส่วนลดด้วย เดี๋ยวเราต้องมัดอย่างนี้ก่อน มัดลูกตุ้มไว้สักสองลูก ก็ดีอะตัวละไม่ถึงร้อยสวิสโครนแต่มันไม่ค่อยหนา มันก็จะเบาๆ มันไม่ค่อยหนา ขาวแดงนะคะสวย นี่ก็ไซส์ S เหมือนกัน ก็คือถ้าใส่ก็ต้องมีหมวกด้วย มีหมวกด้วยไม่พอก็ต้องมี ไออย่างนี้ข้างหน้าหน่อย อาจจะใส่อะไรไม่ได้เลย แต่ แต่มีอะดี เพราะว่าถ้าสมมติไปซื้อของแค่แป๊บๆก็อย่างน้อยๆก็เอาอะไรใส่ข้างหน้าหน่อยหนึ่งโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ เออ เนาะมันก็จะแบบ มันเป็นผ้าไม่หนาแบบอย่างเงี้ย เวลาซื้อของแบบออนไลน์จากจีนอะนะ เพราะว่ามันไม่แพงเนาะมันไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยถ้าสมมติถ้าสักร้อยกว่าร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยอย่างเงี้ยอาจจะได้แบบผ้าแบบดีๆไปเลยนะ ก็หมดแล้วนะรอบนี้ SHEIN เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ มาดูว่ารอบนี้น้องจะอ้าให้ไหม อันนี้ออกมาจากช่อง freeze นะ แล้วก็อันนี้ล้างออกไปแล้วประมาณสี่น้ำ แล้วก็พยายามใช้แปรงขูด ขัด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  แต่บางอันมันก็ไม่ออกอ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย สาหร่ายติดเขาเรียกว่าอะไร ไม่ออก ดูน้องนะว่าน้องจะอ้าไหม เพราะว่านี่ไปแช่ช่องฟรีซ พี่คนไทยที่ ซื้อไปกิโลนึงเขาบอกว่าน้องไม่อ้า มาดูว่าน้องจะอ้าไหม จะเอาน้องไปต้มกิน เพราะว่า คราวที่แล้วต้มกินน้องมีทรายอ่ะ ตอนที่เอามาใหม่ๆล้างแล้วแบบน้องทรายเข้าไม่กี่ตัว นี่น้องยังไม่อ้าเลย อากาศดีจังเลย ที่จริงอ่ะวันนี้ ครึ้มทั้งวันเลยนะเนี่ย แล้วอยู่ดีก็แดดออกแรงๆ ตอนแรกแดดออกแรงๆ ตอนประมาณ สามโมง ออกได้ประมาณแป๊บหนึ่ง ยี่สิบนาทีแดดหาย แล้วนี่ก็แดดออกอีกรอบอีกละ หนึ่งชั่วโมงให้หลังแดดออกอีกรอบ แบบ ดูสิเนี่ย โอ้โห อยากเข้าป่าไปเก็บลิงอนจังเลย แต่มัน เนี่ย มันสี่โมงกว่าแล้วอะ เหรอแมว น้องเนี่ยน้องเจริญเติบโตสวยมากเลย โอ้ยดอกไม้ฉันสวย เห็นไหม น้องไม่อ้า เห็นไหมควันออก น้องไม่อ้าอะ ต้มเสร็จแล้วนะเนี่ย น้องไม่อ้า งงมาก อืม ไปเอา เรียกว่าเขาเรียกว่าอาหารทะเลมา
God kväll.
เฮ้ย ซื้อหอยมา กิโลวะเนี่ย ทั้งหมดจ่ายไป สองพัน สวีดิชโครนนะคะ หอยนางรมกิโลจำไม่ได้ แต่กุ้งเนี่ย สี่กิโล แล้วก็ปลาซาบะ สองกิโล นางรม สิบกิโล ถุงละประมาณ ถุงละประมาณ ห้าโลเนาะ เหมือนเป็นหิน เดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ ปลาซาบะนะคะ สองกิโลนะ แต่เราไว้ตรงไหน ปลาซาบะ อันนี้กุ้ง กุ้งกล่องละ สองกิโล โอ้ my god เดี๋ยวเราจะดูซิหน้าตาเป็นยังไง อ๋อ หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้เหรอ นี่นะคะ กล่องนี้ก็ สองกิโล เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล้องให้ดู เปลี่ยนด้านให้ดู
Ja, flera stycken.
ประมาณนี้นะคะ กุ้ง โอ้ย แล้วก็อันนี้เป็นหอยนางรมเห็นไหม อาจจะไม่เห็น โอ้ย ตัวเบลเลอร์เบล่าเลย เอ้ย เนี่ย ขี้เกียจแกะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน